เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ อโลเวรา ปาวองเต้
ชื่อขนองศักดิ์ ครมราศีอายุ ห้าสิบสอง ปีนะครับอ่าพนักงานบริษัท มีปัญหาเรื่องผิว ผิวแห้ง ผิวแห้งแล้วก็ลุกกลางคืนจะฉี่บ่อย ก็คือฉี่ประมาณ สามสี่ รอบ ซึ่งปกติไม่เคยเป็น แล้วก็มือแห้ง แล้วก็มีอาการชาตามปลายเท้า อ่า ซึ่งเป็นอาการแบบนี้ก็เลยสอง สองกรณีที่ที่มันผิดปกติก็เลยไปหาหมอ ซึ่งไปหาหมอหมอก็ อ่าถามว่าเป็นแบบนี้มานานนานหรือยังว่าน่าจะเป็นประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็เลยผิดปกติ อ่าก็เลยหมอก็เลยเจาะเลือดดู อ่าหมอก็บอกว่าที่ที่ผลเลือดน้ำตาลในเลือดจะเพิ่มขึ้น น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด ซึ่งค่าน้ำตาล สองร้อยสิบเอ็ด เนี่ยหมอบอกว่าเป็นเป็นเบาหวาน ซึ่งหมอก็ถามหมอก็ถามว่าปกติทางบ้านเป็นไหมญาติพี่น้องเป็นไหมพ่อแม่เป็นไหมบอกว่าไม่ได้เป็นคือเป็นจากพฤติกรรมการกินของเรา ซึ่งเราชอบกินหวานกินมันอ่าหวานมันฉันคือเธอพวกกาแฟพวกขนมอะไรแบบนี้เราเราชอบกินประมาณนี้หมอบอกว่าถ้าเป็นเบาหวานแบบนี้ปุ๊บเนี่ยต้องกินยา เราก็เลยว่าเออขอหมอถ้างั้นเป็นไม่ไม่ขอกินยาได้ไหมก็เลยต่อรองกับหมอว่าอ่าขอเปลี่ยนพฤติกรรมการกินให้ไปเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเราก็โอเครับปากกับหมอไว้ว่าจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมการกินคือหนึ่งเดือนเราก็เครียดอยู่นะเพราะว่าเราไม่รู้เพราะว่าเรายังเราไม่อยากเป็นนะเนาะเพราะการเป็นเบาหวานเนี่ยมันจะมันจะทำให้แบบชีวิตเราต้องมีภาระต้องกินยาทุกทุกวันอะไรแบบนี้เราก็หาข้อมูลหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าการเป็นเบาหวานเนี่ยทำยังไงค่าน้ำตาลจะลดหลังจากที่เราเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเราจะมีตัวช่วยอย่างอื่นไหมพูดง่ายๆคือหาทางลัดทางลัดที่ที่เราจะจะให้เร็วที่สุดเพราะว่ามีนัดกับหมอคือหนึ่งเดือนแล้วก็ search หาข้อมูลก็คือ search มาปุ๊บแล้วพอดีมีเพื่อนน้องเขาเป็นเออเขาก็เลยเขาก็เลยมาบอกเราว่ามีตัวนี้นะเป็นอะโลเวรา Pavonte ก็คือรู้จักอะโลเวรา Pavonte ก็คือจาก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 พี่ของของที่ที่ในออฟฟิศที่เขาซื้อให้น้องเราก็เขาก็แนะนำให้เรากินละกินเราก็จริงเหรอใช่เหรอเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เราก็เออไม่เป็นไรก็ลองดูไม่เสียหายเรื่องแบบนี้เราก็ก็ลองกินลองดูประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนที่เรากินก็คือไม่ได้ไม่ได้ทานยากนะทานง่ายก็คือเช้าเช้าเช้าครั้งหนึ่งก่อนนอนครั้งหนึ่งอ่าตอนเช้าคือเราตื่นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะคิดว่าเออตื่นนอนนอนมาปุ๊บตื่นตื่นพอตื่นปุ๊บตอนเช้าแล้วก็ก็ก็ดื่มเลยเปิดตู้เย็นก็ดื่มเลยแล้วก็ก่อนนอนก็ครั้งหนึ่งอาการที่ชาแล้วก็แผลที่เป็นรู้สึกจะดีขึ้นนอนหลับดีขึ้นอ่าอาการชาดีขึ้นแล้วก็แผลที่เป็นก็ อ่ารู้สึกหายเร็วเจาะเลือดดูอีกทีนึงตามที่หมอนัด ก็ผลออกมาก็ ผลเลือดจาก สองร้อยสิบเอ็ด ก็เหลือเหลือ หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งหมอก็ happy หมอก็ถามว่ากินอะไรไหมก็ ก็ไม่กล้าบอกหมอนะก็คือถ้าถ้าบอกหมอหมอก็คงคงคงตำหนิเราก็เลยเออก็ก็ออกกำลังกายเปลี่ยนพฤติกรรมกินเคยกินแบบนี้ก็ไม่กินก็กินผักมากขึ้นก็ค่าน้ำตาลก็ ลดลงแล้วก็เราก็เราก็ยังงงอยู่เออลดลงได้เนาะสุขภาพเราดีขึ้น ในในในการที่เราดื่ม Pavonte หนึ่งภายในหนึ่งเดือนที่ที่เรา นัดกับหมอไว้ซึ่งหนึ่งเดือนที่เรากินเนี่ยอ่าเราแข็งแรงกว่าเดิมแล้วก็ผิวผิวที่ที่เคยแบบเขาเรียกว่านะ ปกติแต่ก่อนผิวเหมือนเหมือนแห้งด้วยแล้วก็เหมือนผิวมันจะไหม้ด้วยเหมือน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 ลักษณะเหมือนน้ำตาลในเลือดมันจะเยอะแล้วตอนนี้หลังจากที่ทานตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ เสริมตัว Pavonte เข้าไปด้วย ค่าน้ำตาล ค่าน้ำตาลลดลงผิวจากที่เคยไหม้เป็นผิวคล้ำผิวผิวไหม้เนี่ยเนาะมันจะเริ่มดีขึ้นผิวจะเริ่มมีความชุ่มชื้นขึ้นสังเกตที่ที่ที่หน้าเนี่ยแต่ก่อนปุ๊บเนี่ยจะเป็นเป็นฝ้าเหมือนเป็นแบบไม่ไหม้แต่เออเราพอเดือนหนึ่งเดือนจริงๆที่ที่เราทานเราก็รู้สึกผิวชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็หน้าเนี่ยสังเกตหน้าตรงเนี้ยรู้สึกหน้ามันมันมันเริ่มมีมีมีน้ำออร่า อะไรประมาณเนี้ย อ่าก็อ่าอยากจะเชิญชวนคนที่อ่าเป็นแล้วก็กำลังจะเป็นเบาหวานนะครับก็อยากจะให้มาดื่มอะโลเวรา Pavonte ก็คือการันตีได้เลยว่าอันนี้ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลปลอดภัยในในในเรื่องสุขภาพเราการันตีได้เลยเพราะว่าเราทานอยู่แล้ว